สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ คาบเรียนนี้เป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สัปดาห์ที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการเรียนในชั่วโมงที่ 3 เมื่อเรียนชั่วโมงที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ เล่ม 2 หน้าที่ 46 52 และ 53 ให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ให้เรียนหยิบแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม 2 เล่มนี้นะคะ ขึ้นมาได้เลยนะคะสำหรับนักเรียนที่หยิบขึ้นมาแล้วให้เรียนเปิดนะคะ ไปหน้าที่ 46 พร้อมๆกันนะคะสำหรับในหน้าที่ 46 เนี่ยก็จะมี 2 ข้อใหญ่ด้วยกัน ก็จะมีข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูคำถามข้อที่ 2 พร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคำถามข้อที่ 2 นะคะเขาถามว่าสืบค้นข้อมูลสมบัติของสสารที่กำหนดแล้วบันทึกข้อมูลลงในตารางนะคะ ชนิดของสสารเนี่ยเขามีมาให้เราทั้งหมด 5 ชนิด ก็จะมีทองคำอากาศ ปากกา แก้วน้ำแล้วก็น้ำดื่ม ทีนี้ก่อนนักเรียนจะไปตอบคำถามได้นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าทองคำเนี่ยเป็นสสารที่อยู่ในสถานะใดคะ ระหว่างของแข็งของเหลวและแก๊ส คำตอบก็คือทองคำเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 อากาศ อากาศเป็นสสารอยู่ในสถานะใดคะ อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ปากกานะคะ ปากกาเป็นสสารอยู่ในสถานะใดคะ อยู่ในสถานะของแข็งนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำเป็นสสารอยู่ในสถานะใดคะ อยู่ในสถานะของแข็งและอันสุดท้ายน้ำดื่ม น้ำดื่มเป็นสสารอยู่ในสถานะใดคะ อยู่ในสถานะของเหลวนั่นเอง เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะว่า ชนิดของสสารทั้ง5ชนิดเนี่ยอยู่ในสถานะใด ทีนี้เรามาลองทำกันพร้อมๆกันนะคะ อันแรกเลย ทองคำนะคะ ทองคำมีมวลไหมคะนะสำหรับในช่องมีมวลเขาให้เราตอบคำว่ามีกับคำว่าไม่มี เพราะฉะนั้นทองคำมีมวลเราก็ตอบว่ามีนะคะ ถัดมารูปร่าง ในช่องรูปร่างเขาให้เราเลือกตอบระหว่างคำว่าคงที่กับคำว่าไม่คงที่นะคะ ทองคำเป็นของแข็งมีรูปร่างคงที่ เราก็ตอบว่าคงที่นะคะ ถัดมาที่อยู่ เขาให้เราตอบคำว่าต้องการกับคำว่าไม่ต้องการเพราะฉะนั้นทองคำเป็นของแข็งต้องการที่อยู่เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่าต้องการนะและช่องถัดมานะคะปริมาตรเขาให้เราตอบคงที่กับไม่คงที่นะคะเพราะฉะนั้นทองคำเป็นของแข็งนะคะมีรูปร่าง มีปริมาตรคงที่เราก็ตอบว่าคงที่นั่นเองนะคะถัดมาข้อที่2อากาศ อากาศมีมวลไหมคะ อากาศมีมวลเราก็เติมคำว่ามีนะคะถัดมาอากาศมีรูปร่างเป็นยังไงคะ มีรูปร่างไม่คงที่นะคะเราก็ตอบว่าไม่คงที่ถัดมานะคะช่องที่อยู่อากาศต้องการที่อยู่ไหมคะ ต้องการเราก็ตอบว่าต้องการนะคะถัดมาอากาศมีปริมาตรเป็นยังไงคะ มีปริมาตรไม่คงที่นะคะเราก็ตอบว่า ไม่คงที่นะคะถัดมาข้อที่3ค่ะปากกานะคะปากกามีมวลไหมคะ มีเราก็ตอบว่ามีนะคะถัดมารูปร่างปากกามีรูปร่างเป็นยังไงคะ คงที่เราก็ตอบว่าคงที่นะคะถัดมาที่อยู่ปากกาต้องการที่อยู่ไหมคะต้องการนะคะเราก็ตอบว่าต้องการนะคะถัดมาปากกามีปริมาตรเป็นยังไงคะ ปากกามีปริมาตรคงที่เราก็ตอบว่าคงที่นะคะข้อที่4แก้วน้ำนะคะแก้วน้ำมีมวลไหมคะ มีเราก็ตอบว่ามีนะคะถัดมานะคะแก้วน้ำมีรูปร่างเป็นยังไงคะ คงที่นะคะเราก็ตอบว่าคงที่นะคะถัดมานะคะที่อยู่แก้วน้ำต้องการที่อยู่ไหมคะต้องการเราก็ตอบว่าต้องการนะคะต่อมานะคะปริมาตรนะคะแก้วน้ำมีปริมาตรเป็นไงคะ คงที่นะคะเราก็ตอบว่าคงที่นะคะข้อที่5น้ำดื่ม น้ำดื่มมีมวลไหมคะ มีเราก็ตอบว่ามีนะคะน้ำดื่มรูปร่างเป็นยังไงคะ น้ำดื่มรูปร่างไม่คงที่นะคะเราก็ตอบว่าไม่คงที่นะคะถัดมาน้ำดื่มต้องการที่อยู่ไหมคะ ต้องการเราก็ตอบว่าต้องการนะคะถัดมาน้ำดื่มมีปริมาตรเป็นยังไงคะ คงที่นะเราก็ตอบว่าคงที่เป็นยังไงบ้างคะอันนี้ สำหรับคำตอบในข้อ2นักเรียนน่าจะพอทำได้นะคะ เราไปดูข้อที่3ต่อกันเลยนะคะสำหรับข้อ3นะคะดูภาพแล้วบันทึกข้อมูลนะคะภาพนี้คืออะไรนะคะภาพนี้ก็คือไมโครโฟนนะคะเราใช้ร้องเพลงใช่ไหมคะ ไมโครโฟน ไมโครโฟนมีสถานะเป็นของอะไรคะของแข็งนะคะนักเรียนก็เติมว่าแข็งนะคะของแข็ง สมบัติทางกายภาพของของแข็งก็คือมีมวลต้องการที่อยู่มีรูปร่างและปริมาตรคงที่นั่นเองนี้เรามาดูภาพที่2บ้างภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ภาพนี้ก็คือน้ำมันพืชนะคะน้ำมันพืชน้ำมันพืชมีสถานะเป็นอะไรคะ มีสถานะเป็นของเหลวเราก็ตอบว่าของเหลวนะคะสมบัติทางกายภาพของของเหลวได้แก่เป็นไงคะจำได้ไหมคะ สมบัติทางกายภาพของของเหลวก็คือมีมวลต้องการที่อยู่มีรูปร่างไม่คงที่มีปริมาตรคงที่และมีอนุภาคอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็ง นะคะนักเรียนก็ลองไปหาคำตอบในหนังสือ วิทยาศาสตร์เล่ม2นะคะก็มีคำตอบให้กับนักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะคุณครูให้เรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม2หน้าที่52และหน้า53นะคะสำหรับแบบฝึกหัดหน้า52และ53ให้นักเรียนเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวโดยให้นักเรียนกาทับนะกาทับลงไปนะคะไม่ให้วงกลมนะคะให้เรียนกาทับลงไปข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะแล้วในสัปดาห์หน้านะคะคุณครูจะมาเฉลยนะคะมาเฉลยให้นะคะในหน้าที่52และหน้าที่53อย่าลืมทำการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะคะวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 ในสัปดาห์ที่3นะคะตั้งแต่ชั่วโมงที่1ถึงชั่วโมงที่3นะคะ หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เล่ม2แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่ม2จากอักษรจากบริษัทอักษรเจริญทัศน์อจท.จำกัดสำหรับวันนี้คุณครูก็มีการเรียนการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ